โรงเรียนม.ปลายนรกที่ญี่ปุ่น Nissei Gakuen โรงเรียนประจำที่ขึ้นชื่อว่าโหดระดับสปาร์ตาอยู่ยากเท่าคุกแถมลือกันว่าฝึกหนักกว่ากองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นเสียอีก ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดมิเอะครับ โดยความโหดเริ่มต้นตั้งแต่ตี 4:30เมื่อหัวหน้าหอพักตะโกน เอาตื่น ต้องตื่นทันที แล้วมาถูพื้นด้วยผ้า ส่วนห้องน้ำถูด้วยมือเปล่าๆนี่แหละ พร้อมกับตะโกนเสียงดังไปเรื่อยๆ ซึ่งพวกเขาเรียกประเพณีนี้ว่าชิงเคียวการขัดจิตใจให้ใสสะอาดขจัดกิเลสมลทินให้หมดสิ้น ตอนร้องเพลงโรงเรียนต้องร้องจนกว่าจะร้องไห้ ก็คงมากกว่า100 ครั้งแน่ๆ พูดเสียงดังฟังชัดห้ามกระซิบเด็ดขาด เวลาพักต้องยืนตรงอยู่ที่โต๊ะเรียนเท่านั้น ยกเว้นไปเข้าห้องน้ำถ้าเหนื่อยแล้วคุณอยากงีบหลับก็อย่าหวังครับ โรงเรียนได้เอาประตูหน้าต่างออกทั้งหมดเพื่อจับตามองคุณอยู่ แปลว่าต่อให้ฝนหรือหิมะตกก็เรียนไปทั้งเปียกๆหนาวๆแบบนั้นด้วยเช่นกัน ไม่ให้ใช้ร่มหรือชุดกันฝนกันหนาวด้วยนะ ต่อให้คุณป่วยถ้าไม่ได้มีไข้สูงเกิน 40 องศาก็ไม่ให้พัก ส่วนความบันเทิงทีวีหนังสือพิมพ์นิตยสารของหวานไม่มีทั้งสิ้น ยกเว้นหนังสือพิมพ์เก่าๆที่จะได้อ่านเดือนละครั้งเท่านั้น และการลงโทษโหดๆก็จะมีอย่างนั่งคุกเข่าบนคอนกรีต 12 ชั่วโมง ขุดดินหลังเขาจนกว่าผู้ลงโทษจะพอใจ โหดเกินไปแล้ว ถ้าคิดจะหนีจากที่นี่ก็ไม่ง่ายเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งบ้านทั้งเมืองรวมทั้งสถานีรถไฟแถวนั้น สามารถรายงานแจ้งไว้ที่ทางโรงเรียน และจับกลุ่มได้อย่างง่ายดายเลย นี่มันไม่ใช่โรงเรียนแล้วครับคุกชัดๆ ส่วนในปัจจุบันหลังจากผอ.เอาตซึโยชิไม่อยู่แล้ว โรงเรียนก็เริ่มผ่อนความโหดลงมาแล้วครับผม